กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเกมก็อยู่กับผมนะเกมใหม่ที่จะเข้า store ไทยเร็วๆนี้นะฮะ Dynasty Fallen นะฮะ Rise นั่นเองนะผมก็ก่อนจะไปดู gameplay นะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านโอท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะไม่ว่าจะเป็น Line แอด Facebook เว็บไซต์ได้หมดนะไม่ว่าเกมอะไรก็แล้วแต่เนาะจักรวาล Summoners War Ragnarok Honkai Star Rail Genshin Impact TOF นะแล้วก็เกมยอดฮิตตอนนี้นะฮะสามก๊ก Tactics M นะและอีกหลายๆเกมนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะ โอ้โหตอนแรกผมตกใจนึกว่าเกม PC นะฮะ ไม่ใช่นะครับแม่งเป็นเกมมือถือนะครับผม เราทิ้งลิงก์ลงทะเบียนไว้ทั้ง iOS และ Android นะฮะ เป็นเกมแนว RPG นะครับผมผสมผสานการต่อสู้อย่างลงตัวนะฮะ อย่างกับเกมไอ้นี่เลยอะ Assassin's Creed นะครับผม แล้วก็โอ้โหดูชุดดาบซามูไรเนี่ย มีดาบไม่พอมีหอก ง้าวไว้ด้านหลังอีกมีธนูอีกโอ้แล้วมันจะหอบอาวุธอะไรจะขนาดนั้นเนี่ย อันนี้ก็ลอบสังหารได้เนาะ ผมเห็นแล้วผมก็ตกใจเนี่ยอันนี้มันเกมมือถือหรือเปล่าเนี่ย โอ้เกมมือถือนะครับผม แต่มาแบบเกม PC เลยเนี่ย นี่ให้ฟังเสียงบรรยากาศ ของเพลงนะฮะได้กลิ่นอายของญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็ เสียงของเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยในเกม ดูดิ เสียงลงเสียงลมเสียงวิ่งเสียงจกอาวุธ ง้างธนูเนี่ย ได้อรรถรส มากๆเลยนะ อะไรมันจะลงตัวขนาดนั้นเชียว นะ ผมบอกเลยแม่งเหมือน Assassin's Creed เลย มีลอบสังหารมีใช้อาวุธดาบมีฟันซึ่งแน่นะฮะ เลือกเอาเลยตามอัธยาศัย ศัตรูไม่ทันระวังก็เรียบร้อย เห็นแล้วเป็นไงครับเดี๋ยวก็เข้าเร็วๆนี้เลยครับ เวลา หลายเพจหลายๆเว็บไซต์หลาย เกมนะฮะหลายๆช่อง เอา gameplay มาลงเนี่ยไม่นานเกินรอครับผม ค่ายใหญ่นะครับผม เทคโม ใช่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ดูใน Google ลงทะเบียนมาเนี่ย ก็เป็นวิถีซามูไรนะครับผม โอ้โหดูดาบคล่องแคล่วว่องไวมากนะ อย่าเห็นเขาใช้ไอ้หอกยาวๆเนี่ยนะ มันรู้มัน ห้อยไว้ทำไมเนี่ย มันหอกหรือธงวะ ผมมองไม่ชัดเนี่ย มาใช่แล้วนี่ ไม่ใช่ธงนะ ง้าวนะครับผม เป็นเหมือนทวนยาวดาบยาวนะฮะ โอ้ยเห็นแล้วคันมือ เดี๋ยวนี้เกมมือถือมันพัฒนาขนาดนี้เลยนะ รายละเอียดพื้นดูดิ อันนี้ก็น่าจะปัก มัน save จุดหน่อยเนาะว่าเรามาถึงนี้ก็ save ไว้ อาริกาโตะนี่คารวะหนึ่งจอก อันนี้ก็น่าจะเป็นการ up เวลอะไรสักอย่างนี้ ไปต่อครับผม ยังไม่เจอศัตรูลุมแบบมาทีเดียวเลยนะ อันนี้เหมือนค่อยๆเดินนะอย่าให้ศัตรูหันมา นี่ศัตรูมันยืนหันหลังตลอดเลย แต่อันนี้น่าจะสู้จริงแล้วนะ ผมว่าน่าจะได้ทั้งระบบ PC ด้วยมั้งเนี่ย แต่ตอนนี้ลิงก์ทะเบียนมันมีแค่ Android กับ iOS นะ ผมว่า PC น่าจะได้อยู่มั้ง แต่อาจจะมาทีหลังครับเวอร์ชัน PC นะฮะ ว่าเกมมันภาพมันสวยเกินเวอร์นะฮะ เข้าแน่ๆเร็วๆนี้เลยครับผม ปัดโธ่อะไรจะแม่นปานนั้น นี่อันนี้อยู่ข้างล่างก็มี ไม่รู้การเดินเงียบๆอาจจะมีเสียงหรือเปล่านะ เพราะผมเห็นฉากตรงกลางๆเห็นไหม ไอ้ยา กระโดดลงเสียบได้เลย อะไรจะโหดขนาดนั้นวะ ไม่ใช่น้องกระโดดลงมาแล้วขึ้นไม่ได้ <laughs> เก็บของไปนะฮะ เสียงลมเสียงเพลงได้ใจ อย่าบอลโดดไปถึงเลย ไอ้ย่า มีการแดชหลบด้วยนะฮะ ดูฉากน้ำโคตรสวย ก็ gameplay อาจจะไม่ชัดมากนะแต่ว่า ดูแล้วได้อารมณ์มาก ดูเสียงลมนี่มีหน้าไม้ด้วย โอ้โหมันมีอาวุธจะกี่อย่างวะเนี่ยในตัวเดียวกันเนี่ย ดูดิ เต็มตัวเลยฮะไม่ว่าจะเชือกธนูดาบ ทวนธนูหน้าไม้อีกโอ้โห ครบเครื่องเรื่องปิ้งย่าง อันนี้มันหน่วยลอบสังหารอะไรวะเนี่ย G.I. Joe ป่ะ นี่ฮะ การเคลื่อนไหว smooth มาก ท่าทางต่างๆคือ ภาพบรรยากาศโอ้โห ไอ้เหี้ยมันเกม PC ชัดๆ โอ้ถ้ามือถือนี่คือระเบิดแน่ๆดูทรง กราฟิกขนาดนี้ มันก็จะมีแผนที่ให้ดูขวามือครับผมว่าเราต้องไปตรงไหนยังไง เพิ่งเห็นศัตรูหันหน้าสู้เว้ย ก็สู้ไม่ได้ครับเราเก่งกว่า อย่าบอกนะมีปืนสั้นอีกเหมือนสมัยโบราณน่ะ ปืนไฟอ่ะ จะได้ครบเซตเลยตอนนี้ วิ่งไปลูกวิ่ง สวยสวยสวย ใจเย็นไว้ บรรยากาศดีจัดนะฮะ ฉากมันแบบได้เหมือนแบบเป็นพวก หุบเขาที่เคยขังคนนะฮะ นี่ดูฉากต้นไม้ ฟังเสียงดีๆนะฮะ ว้าวเนี่ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะฮะที่ลงทั้ง iOS และ Android นะฮะเอาภาพบรรยากาศ gameplay ให้ดูก่อนที่มันจะ เข้าเร็วๆนี้นะฮะไม่รู้เมื่อไหร่แต่เร็วๆนี้แน่นอนนะฮะ ถ้า มาแบบ gameplay แบบนี้ไม่ต้องห่วงนะ ได้เล่นกันแน่นอน ไม่เกิน 2-3 เดือน อาจจะไม่ถึง อาจจะเร็วกว่านี้ด้วยนะฮะ เพราะงั้น gameplay ไม่คงไม่ออกเร็วขนาดนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็มาลงทะเบียนไว้จะได้ไม่พลาดเกมดีๆแบบนี้นะฮะ เวลามันมาก็จะได้แจ้งเตือนแล้วก็ดาวน์โหลดเลยเนาะ ยังไงมีข่าวติดตามจากตรงนี้เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบอีกเนาะ ยังไงก็เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะฝากกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆต่างๆนานาทุกวันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม